รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
ทุกๆวันพุธกับตำรวจไซเบอร์เตือนภัยนะฮะกับพันตำรวจตรีพากฤต กฤตยพงศ์ค่ะสารวัตรเติร์กเป็นรองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2ค่ะสวัสดีสารวัตรเติร์กค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้มครับ สวัสดีท่านผู้ฟัง FM91 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน รายการตำรวจไซเบอร์เตือนภัยครับพี่ปุ้มครับ
ค่ะ วันนี้สารวัตรสบายดีนะ
ครับ สบายดีครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโครงการนะครับที่เรียกว่า Cyber Cat นะครับ ก็คือการที่จะ
อะฮะ
ซึ่งจะมี2มิตินะครับ มิติแรกคือการให้ความรู้แล้วก็เตือนภัยกับน้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
มิติที่2ครับ ก็คือการที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่ง Cyber Cat ครับ ก็คือเป็น ตำรวจไซเบอร์อาสานะครับ มาช่วยพี่ๆตำรวจไซเบอร์นะครับ ในการที่จะส่งเบาะแสเข้ามานะครับ
อา
ได้ที่ทาง www.thaipoliceonline.go.th ได้เลยนะครับ น้องๆครับ สำหรับ
อา
ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะครับ
ค่ะ
มีลูกมีหลานก็สามารถที่จะไปสัมพันธ์ แล้วก็เชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็น Cyber Cat ได้เลยครับ
อ้าวดีมากเลยนะคะมันเป็นยังไงฮะไอ้น้องๆ Cyber Cat เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นแนวคิดนะครับของท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจ
ค่ะ
สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโครงการหลายโครงการในการเตือนภัยต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้เรามีโครงการ
อืม
Senior นะครับ Community นะครับ Cyber Police Club นะครับ ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยมักจะตกเป็นเหยื่อเยอะใช่ไหมครับ เสียหายเยอะ
ค่ะ
ท่านผู้บัญชาการก็ให้มีการจัดทุกวันอาทิตย์นะครับ คือฉีดวัคซีนไซเบอร์เนี่ยเตือนภัยไปทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับแต่ทีนี้ครับตอนนี้เราก็ ตอนนี้ผู้สูงอายุก็อยู่ตัวละ เราก็เลยมาที่จะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็น
อืมกลุ่มเด็กบ้างค่ะ
เด็กๆบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่า โลกออนไลน์เนี่ยนะครับพี่ปุ้มครับจริงๆมันเหมือนเสมือนสนามเด็กเล่นเลยนะครับแห่งใหม่เลยนะฮะ
อะฮะค่ะ
เราจะสังเกตว่ามีลูกมีหลานเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะไปเรียนรู้พูดคุยนะครับหรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งในโลกใบที่เรียกว่าโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็มีมุมมืดที่เป็นอันตรายซ่อนอยู่เช่นกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับ
อือๆ ค่ะ
ผมนะครับก็จะมาพูดคุยนะครับกับท่านผู้ฟังทุกคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้น
อืม
กับเด็กนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายมิติมากนะครับพี่ปุ้มซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักหน้าตาของพวกอาชญากรรมเหล่านี้กันก่อนนะครับว่าภัยคุกคามที่เราพบบ่อยเนี่ยมันมีอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยพี่ปุ้ม
อาได้เลยค่ะ
คือเขาเรียกว่า online grooming หรือภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าการล่อลวงในโลกออนไลน์นะครับอันนี้แหละมันคือภัยอันตรายที่สุดนะครับที่คนร้ายเนี่ยจะสร้างความสัมพันธ์และได้รับความไว้วางใจจากเด็กผ่านทางช่อ
อืม
องทางออนไลน์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับเกมเนี่ยอันตรายมากนะครับไม่ว่าพวกมิจฉาชีพก็เข้าไปในเกมนะครับเข้าไปในทำความรู้จักกับเด็กนะครับหรือ
ค่ะ
Social Media นะครับโดยพวกนี้เขามีเป้าหมายเพื่อล่วงละเมิดทางเพศในท้ายที่สุดนะครับ
อืม
หรือกระบวนการเนี่ยก็อาจจะเป็นขั้นตอนนะครับเช่นอย่างแรกเลยอาจจะสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะครับทำตัวเป็นเพื่อนอาจจะให้ของขวัญในเกมชื่นชมนะครับจากนั้นเนี่ยพอสร้างความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่มันต่อยอดจากการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยก็คือการสร้างความไว้ใจใช่ไหมครับอาจจะเป็นที่ปรึกษา
อืม อืม
พูดจาเพราะๆหรือคุยทำให้เด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะแยกเด็กออกมาจากผู้ปกครองอันนี้คือหลักจิตวิทยาที่พวกนี้ใช้พอแยกเด็กออกมาจากผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเรานะครับ
อาค่ะ อา ค่ะ
เขาก็จะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศหรือการล่วงละเมิดเรียกว่า
อืม
sextortion นะครับก็คืออาจจะขอรูปภาพโป๊เปลือยนัดเจอหรือวิดีโอคอลต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งรูปแบบครับของการล่อลวงทางโลกออนไลน์หรือแม้แต่ให้เด็กเนี่ยนะครับ
อืม
ขโมยเงินจากคุณพ่อคุณแม่นะครับส่งเงินมาหรือแม้แต่บอกน้องๆว่าให้ไปถ่ายรูป
ค่ะ
หน้าหลังบัตร CVV ในบัตรเครดิตก็เป็นได้
อืมอือๆๆ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับแล้วก็อันที่2ที่เราจะพบเจอนะครับจะพบเจออีกรูปแบบหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ครับก็คือ
ค่ะ
Cyber Bully เคยได้ยินไหมครับ
อืมอืมเคยได้ยินค่ะ
การกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Cyber Bully เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกับเด็กนะครับผู้ใหญ่ก็โดนในโลกออนไลน์นะครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
โดนเอาไปเม้นโดนไปแน่นอนว่า ในโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดวาทะความเกลียดชังได้หรือที่เราเรียกว่า hate speech นะครับมันจะสร้างค่านิยมต่างๆหรือแม้แต่การทำอะไรพวกนี้นะครับคือพวกนี้เขาใช้เทคโนโลยีเพื่อข่มขู่หรือคุกคามหรือทำให้อับอายนะครับซึ่งรุนแรงกว่าอาจจะเป็นการรุนแรงกว่าบุลลีทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอด24 ชั่วโมง
อา ค่ะ อืม
ถูกต้องไหมครับถ้าเกิดว่าถามว่าในโรงเรียนมีเรื่องของการบุลลีไหมผมเชื่อว่ามีนะเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เคยเห็นใช่ไหมครับอาจจะมีการกลั่นแกล้งกันไปเลยอันนี้มันอาจจะเป็นวัฏจักรของสังคมนะครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อา
มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันเรายอมรับไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ อืม
อันนี้มันก็เราก็มองข้ามไม่ได้ใช่ไหมครับพอเป็นในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็จะแพร่กระจายได้รวดเร็วมากอาจจะเช่นโพสต์ข้อความด่าทอการสร้างกลุ่มเพื่อนเพื่อโจมตีหรือแม้แต่การตัดต่อรูปเพื่อล้อเลียน
ค่ะ อืม ค่ะ อา ทำให้เกลียดชังอะไรงี้เนาะอืม
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่าก็อาจจะต้องบอกน้องๆเยาวชนด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วโลกไซเบอร์เนี่ยมันมาเร็วแล้วมันก็เกิดสร้างความแบบเนี้ยขึ้นมาได้เร็วนะครับ
ค่ะค่ะ
และอีกแบบหนึ่งครับก็ที่เรียกว่า Sextortion นะครับก็คือการแบล็กเมล์ทางเพศนะครับคือพวกเนี้ยนะครับ
อืม
คนร้ายเนี่ยก็จะขู่กรรโชกด้วยการใช้เนื้อหาทางเพศของเหยื่อคนร้ายเนี่ยอาจจะหลอกล่อให้น้องๆเนี่ยส่งภาพหรือวิดีโอของตัวเองเนี่ยแล้วก็นำมาข่มขู่เพื่อเรียกเงินนะครับหรืออาจจะบังคับให้กระทำการอย่างอื่นซึ่งอาจจะเป็นการสร้างความหวาดกลัวหรือการอับอายให้กับน้องๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สร้างบาดแผลในใจกับเด็กๆได้รุนแรงมากนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านเฝ้าระวังด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
การหลอกลวงทางการเงินนะครับ
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยอาจจะถูกหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้ปกครองนะครับ อาจจะหลอกให้เปิดเผยรหัสผ่านข้อมูลบัตรเครดิตที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อา อืม
อาจจะต้องผ่านเกมที่ต้องเติมเงินหรือ อาจจะใช้วิธีการ phishing ครับด้วยการส่งลิงก์ปลอมโดยอ้างว่าเนี่ยจะเป็นรางวัล item อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้มันมาคำถามนี้ครับพี่ปุ้มว่า
อืม
ทำไมเด็ก ถึงตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายนะครับผมขออนุญาตให้เป็น4ข้ออย่างแรกเลยนะครับก็คือ
อา ค่ะ
เรื่องประสบการณ์และการพัฒนาการ คือต้องบอกงี้ถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือ พอน้องๆเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะครับการควบคุมการยับยั้งชั่งใจอะอาจจะยังไม่พัฒนาเต็มที่ทำให้การตัดสินใจเนี่ยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าทางมิจฉาชีพเลยนะครับอย่างที่2ครับก็คือความไว้วางใจเด็กๆเนี่ยจะมีแนวโน้มที่เชื่อคนง่ายมากกว่าผู้ใหญ่
อะฮะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
โดยเฉพาะคนที่มาทำดีกับเขานะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มิจฉาชีพก็เล็งเห็นเหมือนกันนะครับและอันที่ 3ก็เป็นความต้องการการยอมรับครับพี่ปุ้มครับ
ค่ะ
คือ
อาๆๆ
ความต้องการเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพื่อนนะครับที่ทำให้
อืม
ยอมทำตามแรงกดดันได้ง่ายอาจจะ ทำกลุ่มขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยน้องเก่งจังเลยเจ๋งมากทำแบบนี้แล้วแบบไปขโมยบัตรเครดิตคุณพ่อคุณแม่มาสิโอ้โฮสุดยอดเลยน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ทำตามได้ง่ายนะครับ
อือๆ อือๆๆ ค่ะ
อย่างสุดท้ายครับก็คือการขาดความเข้าใจ คือไม่ตระหนักถึง digital footprint นะครับว่าทุกสิ่งที่โพสต์เนี่ยจะคงอยู่ตลอดไปบางครั้งอาจจะได้แนวคิดบางอย่างได้
อา ค่ะ
วิธีการบางอย่างนะครับ ก็เลย ทำให้น้องๆเนี่ยทำตามนะครับ ซึ่งจิตวิทยาที่คนร้ายใช้เนี่ยนะครับเขาจะใช้หลักที่เรียกว่า ภาวะ ขาดการยับยั้งใจบนโลกออนไลน์
อือฮึ
อันเนี้ยมันคือสิ่งที่มิจฉาชีพเนี่ยมักที่จะเอามาหลอกน้องๆก็คือพวกเนี้ยเขาอาจจะ รู้สึกว่าพอเป็นโลกออนไลน์เนี่ยนะครับการที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับเหยื่อโดยตรงอะมันทำให้คนร้ายเนี่ยทำ
ค่ะ
ในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่กล้าทำในชีวิตจริงมันเหมือนการสวมหน้ากากอะครับพี่ปุ้มบางคนนี่เก่งมากเลยเขาเรียกว่าพวกเกรียนคีย์บอร์ดก็เป็นหลักทฤษฎีนี้นะนะครับ
อือฮึ อือๆๆ
คือการสวมหน้ากากบนโลกออนไลน์แล้วรู้สึกว่าปลอดภัยและจากนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะบิดเบือนทางความคิดนะครับก็คืออาจจะพูดว่าเด็กเนี่ยสมยอมเองเนี่ยแค่รูปอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ อา
มันก็เลยเป็น อีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับพี่ปุ้มก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
ผมก็อยากจะฝากเอาไว้อะนะครับว่า อยากให้มองเป็น 3แบบนะครับก็คือ
อือฮึ
คุยคุมจับตากับลูกหลานเรา นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือถ้าเรามีลูกมีหลานนะครับสำหรับผู้ปกครองเนาะ
อืม สารวัตรขาเดี๋ยวนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เด็ก
ครับผม
ที่เด็กที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยไหนอะคะ
อืม วัยที่เข้าถึงเกมได้ดีที่สุดอะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงประถม
ค่ะ
ช่วงประถมช่วงระหว่างประถมปลายถึงมัธยมต้นนะครับจะเป็นช่วงที่เขาเนี่ย
อื ม
เริ่มเข้าใจโลกออนไลน์แล้วเริ่มเข้าใจเริ่มโลกออนไลน์เริ่มเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วทำให้เนี่ยเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดนพวกเนี้ยเข้ามาได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กประถมต้นเนี่ยโอเคเด็กประถมต้นเนี่ยแทบจะอยู่กับ
อยากจะเล่นอะไรไม่เป็นอาใช่ๆค่ะ
พ่อกับแม่ผู้ปกครอง ก็ อย่างชัดเจนเลยแต่ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือช่วงประถมปลายครับ
อืม
ช่วงนี้แล้วก็ช่วง
ค่ะ
มัธยมต้นบางส่วนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยป.6 ป.5 ม.1 เนี่ยช่วงใน
อื
criteria เนี้ยนะครับอันเนี้ยอาจจะต้องผู้ปกครองอาจจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลย
ม ต้องใกล้ชิดอาต้องใกล้ชิดนิดหนึ่ง
นะครับซึ่ง ถูกต้องถูกต้องครับซึ่งเราก็มี3แบบนะครับคุยคุมจับตาคุยคืออะไรเปิดใจครับท่านผู้ฟังครับเปิดใจทำให้บ้านอะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะครับ
ค่ะ
พอลูกเนี่ยกล้าเล่าทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายเนี่ยพูดเรื่องความปลอดภัยออนไลน์นะครับเหมือนกับ
ค่ะ
การสอนให้เขาระวัง คนแปลกหน้าในชีวิตจริงอะนะครับ
อืมๆๆ
อันนี้คือการเปิดใจคุย อันที่2ครับก็คือการสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักคิดนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
critical thinking สอนให้เด็กๆเนี่ยตั้งคำถามครับกับคนที่เข้ามาคุยด้วย
อะฮะ
เช่นทำไมพี่คนนี้ใจดีกับเราจัง เขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่านะครับหรือถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อาๆๆ
อย่าเพิ่งตำหนิ อันนี้คือการคุย อันที่2ครับคือการคุม การคุมคือการตั้งอุปกรณ์ที่น้องๆใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสมาร์ตโฟนจอคอมพิวเตอร์อาจจะจำกัดเวลาหรือบล็อกในเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เรา
ค่ะ
อยู่ในเรื่องของการ control การคุมนะครับ อาจจะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวต่างๆกับ
อะฮะ
Social Media เนี่ยนะครับให้เป็น private
อืม
นะครับรับเฉพาะเพื่อนจริงๆไม่ใช่ไปรับคุยกับใครมั่วซั่วนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องรหัสผ่านก็สำคัญนะครับอาจจะต้องสอนให้น้องๆเนี่ยนะครับตั้งรหัสผ่านที่เดายากและห้ามบอกใครนะครับแม้แต่เพื่อนสนิท
ค่ะ
และอันที่3ครับคือ
อา
มอนิเตอร์จับตาครับพี่ปุ้มครับ ต้องให้น้องๆเนี่ยรู้จัก
ค่ะ
ผู้ปกครองเนี่ยต้องรู้จักโลกของลูกก่อนนะครับรู้ว่าลูกเล่นแอปอะไรบ้างเล่นเกมอะไรบ้างคุยกับใครติดต่อใครบ้างนะครับแล้วก็ลองเข้าไปใช้งานแอปเหล่านั้นดูนะครับเพื่อที่จะเข้าใจบริบทอย่าง
อือฮึ อืม ค่ะ
แม่ผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเล่น Ragnarok อะแม่ผมนี่ ลองเล่น Ragnarok เพื่อจะมาอยู่ใน guild เดียวกับผมอะนึกออกใช่ไหม
อ๋อ
ตอนผมประถม
คุณแม่น่ารัก <laughs> ค่ะ
นะครับสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับประมาณนั้นนะครับก็เราก็อาจจะต้องเป็นเพื่อนกับลูกในโลก social อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อาๆๆ
อาจจะต้องคอยดูความเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาโพสต์อะไรไปเราไปตำหนิเลยผมว่าไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะสังเกตความอันตรายด้วย
ค่ะ เออไป ก้าวก่ายเกินไปก็ไม่ได้ใช่ไหม ไปล้ำเส้นเขาเกินไปก็ไม่ได้อา
ถูกต้องครับและสำหรับน้องๆเยาวชน ใช่เขาก็จะเตลิดใช่ไหมครับสำหรับน้องๆเยาวชนนะครับก็มีผมมีกฎเหล็กอยู่3ข้อเลยนะครับก็คือ
ค่ะ อืมๆ
stop block tell stop block tell นะครับก็คือหยุดบล็อกบอกต่อนะครับถ้าเราเจอข้อความรูปภาพอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีอึดอัดเนี่ยให้หยุดเลยไม่ต้องไปคุยทันทีนะครับแล้วพอเจอแปลกๆมาคุกคามเราบล็อกครับ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ tell ครับก็คือบอกผู้ใหญ่บอกผู้ปกครองบอกคุณครูก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็น
อือๆๆ
สิ่งที่อยากจะให้ระวังเอาไว้แล้วก็อยากให้น้องๆนะครับทุกคนจำเบอร์นี้เอาไว้ครับเบอร์สายด่วนตำรวจไซเบอร์ครับ
ค่ะ
1441นะครับหรือถ้าเกิดน้องๆเล่น Facebook แล้วนะครับก็มาติดตามได้นะครับที่เพจตำรวจไซเบอร์ปชสทนะครับเป็น
อืมๆๆ ค่ะ
มีเพจ เดียวเท่านั้นนะครับต้องมีติ๊กติ๊กถูกนะครับติ๊ก blue tick สีฟ้าแล้วก็
ค่ะ อืมๆ
ตอนนี้ผู้ติดตาม 300,000 นะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า
อืม
ทางเพจ Facebook โลกออนไลน์เนี่ยมันปลอมเยอะนะครับก็ถ้าน้องๆอยากจะมา
ค่ะ
ติดตามข่าวสารได้ครับที่เพจนะครับตำรวจไซเบอร์ปชสทหรือเบอร์โทร1441หรือถ้าน้องๆนะครับสนใจที่จะมาเป็น
ค่ะ
Cyber Cat ครับร่วมมาเป็นครอบครัวตำรวจไซเบอร์ด้วยกันครับไปที่
ค่ะ
www.thaipoliceonline.go.th นะครับแล้วก็สมัครมาเป็นตำรวจไซเบอร์ด้วยกันนะครับอาจจะบอกผู้ปกครองก็ได้ว่าให้สมัครให้ครับผม
อะฮะ อืมๆๆค่ะแล้วเด็กๆเขาจะทำอะไรได้บ้างในเนี้ยที่
ครับ
CyberCat เนี่ยค่ะ
ก็คือน้องๆเนี่ยนะครับถ้าเจอเบาะแสนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันดูมันแย่อะอย่างเช่นพนันออนไลน์นะครับหรือแม้แต่คนที่มาคุกคามน้องๆต่างๆเนี่ยน้องๆเนี่ยแจ้งเข้ามาที่
ค่ะ อืม
ให้พวกพี่ๆตำรวจไซเบอร์ได้เลยนะครับก็คือผ่านโครงการเป็นหูเป็นตาครับเจออะไรแปลกๆในโลก Social หรืออะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะซุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายไหมนะครับก็มาเป็น
ค่ะ อา ค่ะ
Cyber Cat ครับก็คือเข้ามาแจ้งได้เลยครับ
อาก็ง่ายๆนะคะก็สามารถที่จะไปเป็นสมาชิกได้เป็นอาสาสมัครได้เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลนอกจากตัวเราปลอดภัยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะได้ปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะสารวัตรขามีคุณจรัสพรฝากถามมานะคะถามว่า
ครับ ครับผม
เจอได้เจอกลุ่มหนึ่งของคนขับรถแท็กซี่ในเพจ
อืม
Facebook ค่ะ เขาจะมีนัดให้ไปสแกนม่านตาแล้วจะได้รับเงินเป็นค่าตอบแทน1,000บาททันทีที่สแกนสำเร็จตามปั๊มน้ำมันแล้วก็จะย้ายปั๊มไปเรื่อยๆไม่ซ้ำที่เดิมที่สำคัญเนี่ยไม่มีใครทราบว่า
ครับ อืม
สแกนม่านตาเพื่อไปทำอะไรต้องการทราบว่าแบบนี้เนี่ยเป็นขบวนการหลอกลวงหรือเปล่าแล้วเขาทำไปเพื่ออะไรอะคะ
มีโอกาสสูงมากครับมีโอกาสสูงมาก
สารวัตรพอมีข้อมูลไหม
ผมยังไม่ได้รับข้อมูลนี้มาแต่ดูจากพฤติการนะครับโอกาสสูงมากครับที่จะเป็นมิจฉาชีพเพราะหนึ่งคือทำไมเขาต้องใช้วิธีการ
ค่ะ
หลักยิปซีแบบนั้นหลักยิปซีคืออะไรคือการที่
อะฮะ
ไม่ได้มีการตั้งเป็นอาคารหรือตั้ง
ไม่อยู่ตรงที่เดิมอา
ถูกต้องมีการที่จะ
ค่ะ
ย้ายที่ตลอดซึ่งการย้ายที่ตลอดนะครับมันเป็นพฤติการหนึ่งของพวกอาชญากรที่จะย้ายตลอดเพื่อไม่ให้จับได้เหมือนบ่อนวิ่งอะครับเหมือนบ่อนวิ่งพนันอะไรเงี้ยเขาก็จะย้ายบ่อนไปเรื่อยย้ายบ่อนไปเรื่อยหรือแม้แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงเขาจะอยู่ที่ที่เรารู้ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ยังย้ายตึกไปเรื่อยๆหรือย้ายแผนกไปเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นในลักษณะหนึ่งของพวก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือๆ
นักต้มตุ๋นที่มักจะใช้วิธีนี้ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
จากที่คุณผู้ฟังนะครับได้ถามมานะครับ
ถามมาอืม
คือผมขอให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่ามีโอกาสสูงครับที่ จะเป็นมิจฉาชีพแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามาจากไหนเป็นใครยังไงถึงมาจากเป็นใครเป็นยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักต้มตุ๋นทางโลก
ค่ะ
on ground ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ขอให้เอ๊ะเอาไว้ก่อนเลยนะครับ
อา นั่นดิแล้วอยู่ดีๆจะมาแจกตั้งคนละพันน่ะใครสแกนสำเร็จคือได้ไปเลย 1,000อะไรอย่างเงี้ย
อืมแปลกเนาะ ใช่
แปลกๆอืม
มันคล้ายๆกับตอนขอบัญชีม้าไหมเหมือนไหมพี่ปุ้มเหมือนที่บอกว่า
คล้ายนะ
เปิดบัญชีปุ๊บรับไปเลย3,000รับไปเลย 4,000แล้วพวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปที่เปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกันเลยอะครับผมว่า
อาๆ ใช่ๆ
ก็ขอให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ
อืมก็ดีที่คุณจรัสพรแบบเอ๊ะไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าได้ตกเป็นเหยื่อและคนอื่นถ้าฟังอยู่ก็อย่าได้เอ๊ะก็ต้องเอ๊ะไว้ก่อนเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า
อืมขอบคุณมากเลย ใช่ครับ
ท่านใดก็ตามเนี่ยไปเจอบอกเฮ้ยวันนี้เนี่ยเวลานี้เนี่ยมันจะมาที่ปั๊มนี้เนี่ยสามารถแจ้งตำรวจได้ไหมอะ
อืม ก็แจ้งเบาะแสก่อนเลยครับก็คือแจ้ง
ค่ะ
เบาะแสได้นะครับแล้วเดี๋ยว
อะฮะ
ทางตำรวจจะไปแจ้งที่ตำรวจท้องที่ก็ได้นะครับที่อยู่ตรงนั้นหรือ แจ้งเบาะแสได้อยู่แล้วเพราะว่า1 คือเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพฤติการนี้มีมันเสี่ยงที่จะไปก่ออาชญากรรมในรูปแบบอื่นๆไหมนะครับพี่ๆตำรวจจะได้มีข้อมูลในการที่จะไปสืบสวนสอบสวนหรือมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับโดยปกติเนี่ยฝ่ายสืบสวนอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยพอได้รับแจ้งมาเนี่ยก็จะได้มาเชื่อมโยงกับ
ค่ะ อา ค่ะ
เหตุการณ์
อา
ที่ทางตำรวจมีหรือไม่มีอยู่ได้เหมือนกันนะครับ
อืมหรือว่าใครที่แบบว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเขาสแกนไปทำนู่นนี่นั่นอะไรก็สามารถแจ้งเราได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
อืม
นะคะอ้าว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้สารวัตรมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ครับก็วันนี้เราก็ไปพูดถึงเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ที่เกี่ยวกับเด็กนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าหน้าที่ของเราในฐานะผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอะนะครับคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่การห้ามนะครับแต่มันคือการนำทางน้องๆนะครับไม่ใช่การจับผิดนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆอย่างงี้จากผมเนี่ยเคยเป็นเด็กมาก่อนผมเป็นเด็กติดเกมด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
อะฮะ
คือไม่ใช่การจับผิดนะครับแต่มันคือการจับมือนะครับแล้วก็ไม่ใช่การสร้างกำแพงแต่มันคือการสร้างเกราะป้องกันด้วยความรู้ความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดครับคือการสร้าง
ค่ะ อื ม
ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวครับความกลัวไม่ได้ช่วยปกป้องลูกหลานของเรานะครับแต่คือความรู้และความใส่ใจนะครับมันคือการปกป้องมากกว่าครับ
ค่ะ อาแต่คุณแม่สารวัตรน่ารักมากเลยเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่คุณแม่เนี่ยคือครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะ
<chuckles> ครับ
เข้าถึงใจเด็กๆได้เนาะคือลูกเล่น
ครับ
Ragnarok คุณแม่ก็เล่นกับลูกไปเสียเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นยังไงมันจะโดนหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็น่ารักเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกวันนี้
ครับ <chuckles> ใช่ ใช่แต่สุดท้าย คุณแม่โดนโกงนะครับคุณแม่โดนโกงในเกมตอนเนี้ย
เอาจริงดิ <laughs> อ๋อเหรอ
ใช่
<chuckles>
<chuckles> ครับ <chuckles> ประสบการณ์ครับประสบการณ์
เออเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย สารวัตรก็เลยมีภูมิไงมีภูมิแล้วก็มีความรู้ที่ว่าจะเอามาดูแลตรงนี้ได้แบบ
ครับ
<tsk> อย่างดีเลยทีเดียวใช่ไหม
ครับ <chuckles>
นะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยอะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพุธหน้านะครับพันตำรวจตรีพากฤตกฤตยพงศ์สารวัตรเติร์กค่ะรองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2สวัสดีค่ะ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเจอกันใหม่วันพุธหน้า
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย